Hotline สายสุขภาพ
เซนคาลอส อาร์ อี ซี ซี อุ่นใจใกล้ชิดหมอ
หัวข้อในวันนี้นะคะ ถั่งเช่าสามารถช่วยดูแลสุขภาพได้อย่างไร พูดคุยกับทั้งสามท่านนะคะ ท่านแรกศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆธน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ อีกท่านดรชาญเมฆธนนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทคอร์ดี้ไบโอเทคจำกัด และอีกท่านหนึ่งวันนี้บอกว่าต้องการมาแชร์ประสบการณ์ ว่าทำไมถึงเลือกถั่งเช่ามาดูแลสุขภาพท่านเป็นผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณสมศักดิ์กิติสมพรวุฒิค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นอกจากจะให้ข้อมูลเรื่องของถั่งเช่าแล้วนะคะ คุณสมศักดิ์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ด้วย เริ่มจากแขกรับเชิญคุณสมศักดิ์ก่อนละกัน
ครับ
ว่าตอนที่รู้ว่าป่วยเป็นโรคที่เราก็ไม่ได้อยากเป็นเนี่ย ตอนนั้นน่ะคือปีไหน แล้วทำไมจู่ๆถึงรู้ว่าเป็นโรคนั้น
ประมาณปี ห้าเจ็ด คือตอนนั้นน่ะไปตรวจพบเบาหวานโดยบังเอิญ
ค่ะ
ไปผ่าตัดหลัง
ค่ะ
แล้วก็คือค่าน้ำตาลขึ้นสูง หมอก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเบาหวาน
เป็นโรคที่เราก็ไม่อยากจะเป็นเลยใช่ไหมคะ โรคนี้เราก็คิดว่าน่าจะไกลตัวเองล่ะ
ก็ ก็ไม่ไกลอะครับ เพราะว่าคุณแม่เป็น ก็น่าจะได้มรดกมาเพียงคนเดียวในบ้าน
อ๋อ ค่ะ
พอเป็นแล้วก็เริ่มรักษาไปเรื่อยๆครับกินยามาระยะหนึ่งก็เริ่มกังวลว่าเบาหวานเนี่ยมีตัวพ่วง
ค่ะ อืม
ก็คือไต
ค่ะ
ตับ ความดัน
ความดัน
ก็เริ่มศึกษาหาตัวช่วย
ค่ะ
ก็พบว่ามีพืชอยู่ตัวนึงก็คือถั่งเช่า
เดี๋ยวนะคะ ตอนที่รู้ว่าเป็นเบาหวาน เราก็คิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะมีโอกาสเป็นเพราะว่าคุณแม่เป็น
ใช่ครับ
แล้วพอตรวจพบว่าเป็น ตอนนั้นคือได้ยามาทานก่อนใช่ไหมคะ คุณหมอให้ยามาทานก่อน
ใช่ครับ
เพื่อลดน้ำตาลในเลือด
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนทานยาเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะมีตัวช่วยเหรอคะ
ก็คือก็คือเริ่มศึกษาเองไงครับว่าเบาหวานเนี่ยจากคนข้างบ้านที่เป็นบางคนก็ตัดขา
สำหรับโรคนี้
บางคนก็น่ากลัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็แบบไม่อยากจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
ไม่อยากเป็นโรคไต ไม่อยากเป็นโรคตับ
ค่ะ
ไม่อยากเป็นความดัน
ค่ะ
ขอแค่โรคเดียวก็พอละ
ค่ะ
ก็เลยศึกษาก็เจอ เจอตัวนี้ครับ คือถั่งเช่า
ค่ะ
ไปเที่ยวจีนก็ไปเจอแต่ราคาที่จีนแพงมาก
ค่ะ
เป็นแสน
อืม
ก็ปรึกษาพี่สาวสั่งเลยไหม กลับไปก็ลองทานดูอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พี่สาวก็เบรกว่าอย่าพึ่งเลยศึกษาดูก่อน
ไปที่จีนคือต้องการจะได้ถั่งเช่าจากต้นกำเนิดจากที่จีนเลย
ไปเที่ยวครับ แล้วก็ไปเจอ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นถั่งเช่าเป็นตัวๆหรือว่าเป็นแคปซูล
เป็นตัวตัวครับ
ค่ะ
ถ้าสั่งแล้วเขาก็จะ จะซอยใส่แคปซูลส่งให้เรา
อ๋อ แต่แพงอ่ะ
แพงเป็นแสนครับ
ค่ะ
กลับจากจีนมาก็เริ่มศึกษาตามหนังสือตามโซเชียลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มาเจอเนี่ยผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งคือคอร์ดี้ไทย
ค่ะ
ซึ่งคิดค้นจากศาสตราจารย์บวกกับมหาลัยเกษตร ซึ่งน่าเชื่อถือ
อันนี้รู้สึกว่าน่าเชื่อถือละ
ใช่ครับ พอมีมอเกษตรเข้ามาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเออน่าจะใช่
ค่ะ
ก็เลยทดลองส่องสั่งมาทานดู
ค่ะ
แรกๆทานก็รู้สึกว่าเออดีนะ หลับสบายดี พักผ่อนได้เต็มที่ตื่นเช้ามาไม่เพลีย
อันนี้เห็นชัดเลย
ใช่ครับชัดมาก
ว่าหลับสบาย
ทานแล้วหลับสบายมาก
ค่ะ
ครับ ก็เริ่มออกกำลังกายได้มากขึ้น ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาล
ค่ะหลังจากนั้นกี่เดือนคะไปตรวจ
หมอ ผมตรวจเลือดทุกสามเดือนครับ สามเดือนครั้ง สามเดือนครั้ง ครั้งแรกหมอก็บอกว่าค่าตับค่าไตไม่มีนะ ความดันไม่ขึ้น
ค่ะ
ก็ไปอีกสักปีหนึ่งก็ตรวจอีก
ค่ะ
หมอก็บอกว่าโหดีมากเลยอะค่าตับค่าไตเป็นศูนย์ตลอด ทานอะไรมาหรือเปล่าผม
ชมคนไข้เลยใช่ไหมคะว่าดูแลตัวเองดี
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็บอกไม่ครับ ผมออกกำลังกายเยอะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเออเราทานถั่งเช่าอยู่นะทานคอร์ดี้ไทยอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นคือถั่งเช่าเป็นตัวช่วยตัวเดียวที่ทานไม่มีตัวอื่นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะกลับมาถามอาจารย์มนจันทร์ค่ะในถั่งเช่าเนี่ยเขามีอะไรทำไมสามารถที่จะช่วยเสริมกับยาที่ทานของคุณหมอด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้น้ำตาลก็ไม่ได้ขึ้นตับไตค่าก็ปกติด้วย
ก็ ครับ
ในถั่งเช่าเนี่ยนะคะ <coughs> จะมีสารออกฤทธิ์ที่สำคัญที่ช่วยเรื่องเบาหวานก็คือตัวโพลีแซคคาไรด์
ค่ะ
แล้วก็ตัว cordycepin ที่จะออกฤทธิ์ร่วมกันทำให้การทำงานของเอ่ออย่างเรื่องเบาหวานก็คือเรื่องของตับอ่อนนะคะขับอินซูลินอะไรได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อตรงนี้มีงานวิจัยใช่ไหมคะ
ครับก็มีงานวิจัยนะครับค่อนข้างหลากหลายชิ้นนะครับเขาก็ลงไปถึง <coughs> กระบวนการที่ถั่งเช่าโดยเฉพาะสารออกฤทธิ์ในถั่งเช่านะครับที่
ค่ะ
ทางคุณแม่พูดถึงก็มีโพลีแซคคาไรด์มี cordycepin การทำงานก็คือหนึ่งก็คือไปช่วยฟื้นฟูร่างกายนะครับเพราะร่างกายเนี่ยใช้อินซูลินในการช่วย
อืม
ในการกำจัดน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
บางคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองนะครับ type ทู
ค่ะ
ก็คือไม่ได้เป็นแต่กำเนิดแต่ก็แฝงอยู่ในกรรมพันธุ์นะครับแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยนะครับก็มีหนึ่งกระบวนการก็คือทำให้อินซูลินเนี่ยตอบสนองได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือหนึ่งส่วนที่สารออกฤทธิ์ไปช่วยอันที่สองก็คือช่วยลดการดื้อของอินซูลินกับร่างกาย
ค่ะ กรรมพันธุ์ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือช่วยให้ blood circulation ในร่างกายดีขึ้นนะครับเลือดเราบางทีมันหนืดเนาะเรามันช่วยให้เลือดหมุนเวียนถ้าพูดภาษาชาวบ้าน
ค่ะ อืม
นะครับก็ค่อนข้างหลากหลายการทำงานที่ผสมผสานกัน
สิ่งที่พูดมาทั้งหมดคือมีผลการศึกษาวิจัยยืนยัน
นะครับ ครับ ครับอันนี้ก็มีงานวิจัยยืนยันค่อนข้างหลายฉบับ
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็มีกระแสที่ออกมาแล้วทำให้หลายคนกลัวก็คือว่า
ครับ
ในเมื่อทานกับยาซึ่งมันลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว
ครับ
ฤทธิ์ในถั่งเช่าก็บอกว่ามันจะยิ่งไปช่วยลดน้ำตาลทำให้น้ำตาลต่ำไปอีกอาจจะเกิดผลเสียต่อคนทานได้
ครับ ครับอันนี้เนี่ยเอ่อเรา ย้ำว่าเราให้คำแนะนำก่อนนะครับทุกท่านที่โทรมานะครับเราก็จะแนะนำก่อนว่าเอ๊ะทาน ยาเบาหวานอยู่หรือเปล่าทานอยู่เยอะแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อัตราที่เหมาะสมในการทานถั่งเช่าเนี่ยกี่แคปซูลต่อวัน
อ๋อต้องถามก่อนเลย
เราแนะนำโทรมาถามก่อนนะครับทุกเคสเลยเป็นการโทรมาถามก่อนเป็นส่วนน้อยมากเลยที่ว่าอยู่ดีจะซื้อไปแล้วทานเอง
ค่ะ ถามเพื่ออะไรคะพอรู้ว่าเขาทานยาของคุณหมออยู่แล้วจะทานถั่งเช่าด้วยคำแนะนำของเราคือยังไงคะ
ครับ ครับเราก็จะแนะนำเสมอว่าหนึ่งคือตรวจสุขภาพก่อนนะครับถ้าอย่างเหมือนที่สมตรวจสุขภาพแล้ว ทุกสามเดือนด้วย
ค่ะ
อันนี้ถือว่าค่อนข้างระวังเรื่องสุขภาพมากนะครับเพราะว่าคนทั่วไปอาจจะอย่างมากก็ปีละสองครั้ง
อืม ปีหนึ่งค่ะ
อย่างมากก็ปีละครั้งก็เก่งแล้วบางคนนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆยิ่งตรวจถี่ก็ถามว่าดีไหมก็ดีแต่เราก็อาจจะเจ็บตัวบ่อยหน่อย <laughs> ครับก็จริงๆการทานไปตรวจไปเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเราจะรู้เลยว่าในอัตราที่เราทานอย่างนี้นะครับควบคู่กับยาแผนปัจจุบันไปแล้ว
อืม ผลมันจะฟ้องล่ะ
ใช่ผลมันบอกจากเลือดอยู่แล้วนะครับแล้วแล้วคุณหมอเองเขาก็เห็นเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเอ้ยมันตับกับไตเราเป็นปกตินะแสดงว่าอ้าวเอฟเฟกต์ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีผลลบนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือถ้ามันมีผลลบหมอเขาก็จะเห็นก่อนเลย นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในการทานไปตรวจไป
อืม
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ทานมาทั้งหมด กี่ปีแล้วคะ
เก้า ปีได้แล้วครับ
ค่ะ แล้วเบาหวานก็ยังทานยาของโรงพยาบาลอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ทานปกติครับ วันละเม็ดครับ
ค่ะ ถ้าเป็นวันละเม็ด
ครับ
ถือว่าอาการไม่รุนแรงไม่หนักใช่ไหมคะ
ใน ในผมจะขอยกเคสทั่วไปที่เคยเจอแล้วกันนะครับคุณพ่อเองก็ตามคุณพ่อก็เมื่อก่อนเริ่มที่วันละเม็ดเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะมาวิจัยตัวถั่งเช่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปไปมาวันละเม็ด มันไม่พอ นะครับกับการใช้ชีวิตปกตินะต้องยอมรับว่าคนที่เป็นเบาหวานนะครับพฤติกรรมไม่เหมือนกันเนาะบางคนเป็นเบาหวานปุ๊บเฮ้ยเริ่มระแวงระวังตัวละเราจะคุมอาหารแต่บางคนเป็นเบาหวานก็ไม่เป็นไรเรากินยาเอา
ค่ะ ในการทานค่ะ อา
แล้วเราก็กินเต็มที่ของเรานะครับคือถ้าคนที่ใช้ชีวิตเป็นปกติไปเรื่อยๆอย่างที่ไม่ได้คุมอะไรเลยเนี่ยแน่นอน
ต้องพึ่งยา
มันจะเพิ่ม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 แล้วก็อาจจะมีโอกาสลุกลามไปที่โรคประจำ ตัวชนิดอื่น
ที่จะพ่วงมา
นะครับก็คือแพ็คไฟว์ที่ที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ
อืม ความดันไตหัวใจไขมันสูง
ใช่ <laughs> ครับ คราวนี้ถามว่าถั่งเช่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ทำอะไรกันแน่นะครับคือมันไปเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถคุมได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
บางคนถ้าทานเป็นประจำแล้วมีโอกาสลดยาได้นะครับแต่อันนี้แนะนำให้ปรึกษาหมอก่อนเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างคุณพ่อเองคุณหมอแนะนำให้ลดเหลือครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อทานถั่งเช่าเป็นปกติแล้วก็เรียกว่าคุมอาหารด้วย
ค่ะ
นะครับแต่บางคนอย่างพี่พี่ไม่ได้คุมมาก
ครับ
ใช่ไหมก็ทานเป็นปกติ
อืม
ครับเราก็ใช้ชีวิตมีความสุข
ค่ะ
ครับ
แต่วันหนึ่งในอนาคตเคยคิดไหมคะว่าอยากจะขอคุณหมอลดยาหรือว่าขอปรึกษาในการลดยา
ก็อยากจะลดเหมือนกันครับ
ค่ะ
ถ้ามีตัวช่วยที่ดีกว่านี้ไม่ต้องทานยาเยอะก็ก็อยากจะเป็น
ค่ะ ค่ะ แต่คุณสมศักดิ์บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ยังอยากทานอาหารเหมือนคนทั่วไป ยังไม่อยากลดไม่อยากถึงขนาดต้องทานอาหารคลีนแล้วเพื่อลดยา
ใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ยังได้บอกถึง ตัวช่วยตรงนี้ไปยังคนอื่นๆด้วย เห็นบอกว่าในครอบครัวก็ทานถั่งเช่ากันทั้งครอบครัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เกือบเกือบทั้งบ้านแหละครับ
มีปัญหาสุขภาพอะไรถึงทานคะ
ไม่หรอกครับ บางคนอย่างพี่สาวก็ทานเพราะว่าหลับสบายร่างกายสดชื่นแข็งแรงขึ้นออกกำลังกายได้มากขึ้นครับ
ค่ะ อ๋ออาจารย์มนจันทร์ขาคนที่ร่างกาย ปกติไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นโรคอะไร สามารถที่จะทานถั่งเช่าได้
ทานได้ค่ะ คือป้องกันนะคะ
ค่ะ
แบบทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลตอบรับอีกอันที่ที่คนที่ทานถั่งเช่าประจำจะบอก คือไม่เหนื่อย
อืม
บางคนอย่างบางคนต้องการจะลดน้ำหนัก แล้ววิ่งวิ่งออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยปรากฏว่าพอมาทานถั่งเช่าแล้วเขาสามารถวิ่งได้นานขึ้นทำให้เขาประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับมีมีเรี่ยวมีแรง
ครับ
ค่ะ
กระฉับกระเฉงมากขึ้นแล้วก็ทราบว่ามีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการเสริมพละกำลังตรงนี้ด้วยเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าแล้วกันนะคะแล้วก็ล่าสุดอาจารย์มนจันทร์แอบบอกนอกรายการบอกว่ามีคนอื่นที่เป็นลูกค้าของผลิตภัณฑ์อื่นมาขอคำปรึกษาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการทานถั่งเช่ากับเบาหวานนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ
Hotline สายสุขภาพ
ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า เก้า ปี
ถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยให้ปริมาณสารสกัด Cordycepin ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล สุดคุ้มซื้อ สาม กระปุกใหญ่แถมฟรี หนึ่ง กระปุกใหญ่ราคาเซ็ตละ ห้าพันสี่ร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ไลน์ แอท คอร์ดี้ไทย
ที่เห็นทำงานเยอะไม่ได้ขยันหรอกนะคะ แต่ภาระเยอะค่ะ
ผู้หญิงยุค สองพันสิบเก้า ก็ต้องแบบเนี้ย ชีวิตมนุษย์เงินเดือนก็แบบเนี้ย เอาโบนัสไปเลย สิบ เดือน พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้หลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และเสริมด้วย พาโบร มีส่วนประกอบผงดอกคาโมไมล์และสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เช่นถั่งเช่า
พาโบลผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตราคอดี้ไทย
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัท คอดี้ไบโอเทค จำกัด กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะพูดคุยเรื่องถั่งเช่านะคะ ถามคุณชันก่อนว่า วันนี้มารายการ Hotline ขอโปรโมชั่นเกี่ยวกับถั่งเช่าให้กับแฟนรายการด้วยค่ะ
ครับทางโปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับก็เป็นซื้อถั่งเช่านะครับสามแถมหนึ่งในราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทก็พิเศษเลือกรับได้นะครับมีผลิตภัณฑ์ ชิ้นใหม่จากงานวิจัยนะครับชื่อ Remem เป็นอนุสติบัตรชิ้นใหม่ที่เราเพิ่งจดร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็น
ค่ะ
สารสกัดจากเห็ดหัวลิงมีงานวิจัยในการบำรุงสมองอีกตัวหนึ่งเป็นเนอร์ว่านะครับเป็นสูตรบำรุงเส้นผมโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสอบถามมาขอรายละเอียดได้นะครับ
ค่ะ
แอดไลน์ไปที่ แอท คอร์ดี้ไทย ครับ
นะคะ เบอร์ขึ้นให้หน้าจอนะคะกลับมาคุยกันต่อเมื่อสักครู่ทิ้งค้างกันไว้ค่ะ
ครับ
อาจารย์มนจันทร์ที่บอกว่า คนที่มาปรึกษาเวลาเราไปออกบูธเนี่ยจะมีอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับมีปัญหาสุขภาพ หรือว่าถามเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอย่างเรื่องของไต เกี่ยวกับเรื่องจะดูแลสุขภาพไตได้ยังไง ในถั่งเช่ามีอะไรที่เป็นงานวิจัยพอที่จะบ่งบอกตรงนี้บ้างไหมคะ
คือเรื่องของไตเนี่ยนะคะ จริงๆรายนี้ที่มาคุยเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทนะคะที่
ค่ะ
เขาตัดไตไปข้างหนึ่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วปรากฏว่า การทำงานของไตเขาเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานของไตก็คือตัว อี จี เอฟ อาร์ เนี่ย
ค่ะ
เขาเหลือ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มานานละ
ค่ะ
เขาก็เลยเอ่อ
หมายถึงว่าทำงานได้เกินครึ่งมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
คือเอ่อจริงๆมันมีค่าถ้าให้ให้ได้ใกล้ๆร้อยจะดี
เต็มร้อยได้หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะเขาก็มาเห็นผลของตัวเองว่าของตัวเองเนี่ยค่าของตัวเองเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตัว อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยนะคะเขาก็เลยเปิดใจที่จะลองทานดู
อืม
ซึ่งจริงๆคือลูกเขาเป็นหมอเพราะฉะนั้นเขาไม่ค่อยเชื่อแผนตะวันออกเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ หมายความว่าผลการทำงานของไตที่เหลืออยู่ข้างเดียวเนี่ยแค่ หกสิบ แต่ว่าอยากมาลอง
ค่ะหกสิบกว่าใช่ค่ะก็เลยแนะนำให้เขาทานก่อนอาหารตอนเช้าและหลังอาหารตอนแรกตัวเองบอกให้เขาทานเยอะหน่อยสักสี่
ค่ะ ค่ะ
สี่แคปซูลต่อวันนะคะเอ่อตอนนี้ความที่เขายังไม่เชื่อแล้วเขากลัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ทานแค่เช้าเม็ดเย็นเม็ดบอกขอเริ่มจากเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะปรากฏว่าสิบวันผ่านไปเขาส่งผลตรวจเลือดมาให้ดูใหม่
หมายถึงว่าทาน สิบ วันแล้วไปตรวจเลือด
ใช่ใช่ค่ะ
มีผลโชว์ให้ดูไหมคะ
มีค่ะมีผลโชว์ให้ดูเลยว่าจากที่เขาเคยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
การทำงานของไตขึ้นเป็นเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ภายในสิบ วัน
ค่ะขึ้นมาเรียกว่าเรียกว่าเห็นชัดเจนค่ะแล้วก็มีค่าอีกอันหนึ่งพวกครีเอตินินพวกนี้คือดีขึ้นหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แต่อันนี้มัน มันต้องเน้นว่ามันเป็นผลส่วนบุคคลด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ เช่นการดูแลตัวเองอย่างดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาสุขภาพเดิมที่มีอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวช่วยด้วย
ครับ
อือฮึ
นะคะไม่ใช่ว่าทุกคนทานแล้วจะเห็นผลแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคส
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าอยากจะมาบอกคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้านนี้
ค่ะ
ว่าสามารถดูแลได้
ค่ะคือเรียกว่าเรื่องผลข้างเคียงของถั่งเช่าคอดี้ไทยกับไตเนี่ยเรียกว่าตัดปัญหาไปได้เลย
นะคะ ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลย
ค่ะ ทีนี้
ค่ะ
ให้คุณชาญยืนยัน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีกระแสข่าว แล้วก็มียังมีข้อมูลอยู่นะคะ เวลาหาข้อมูล ถั่งเช่ามีพวก อ่า อ่า ตะกั่ว มีพวกอะไรโลหะหนักอยู่ด้วย ทานไปแล้วจะมีผลข้างเคียงอย่างโน้นอย่างนี้
ครับ
ตรงนี้ให้ยืนยันว่าของคอดี้ไทยเนี่ยมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
ครับ ของคอดี้ไทยเราเป็นถั่งเช่าที่เราเพาะเลี้ยงเองใน lab นะครับ ซึ่งอาหารเราก็คัดเกรดพรีเมียม เกรดพรีเมียมเนี่ยมันต้องมีการวิเคราะห์โลหะหนักตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มเพาะเลี้ยง
ค่ะ
และหลังเพาะเลี้ยงเสร็จเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ส่งวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับด้วย lab มาตรฐาน เอ แอล เอส นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมอาจจะเคยบอกไปแล้วว่าในประเทศไทยเนี่ยเวลาทาง อย.เนี่ยเขาจะขอผลการวิเคราะห์โลหะหนักเพียงแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
นะครับในรอบปี
ค่ะ
แต่ว่าของเราส่งออกไปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราตรวจทุกล็อต
อื
นะครับ
ม
ซึ่งเราไม่ได้ตรวจเองเราส่งแลบสากลนะครับ
ค่ะ มีผลตรวจจากแลบ
มีผลตรวจครับทางผู้ชมบางคนทักมาเลยครับมีผลตรวจไหมมีผลตรวจไหมเราก็ส่งให้ดูเรามีล็อตอะไรให้ดูเรียบร้อยนะครับ
ชัดเจนถ้าใครต้องการดู ค่ะ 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 ตรวจสอบเรื่องของการ ตรวจจากโลหะหนักได้เลย
ใช่ครับและทั้งโลหะหนักและทั้งจุลินทรีย์ปนเปื้อน
ค่ะ ค่ะ
อ่าสิ่งหนึ่งที่เราตรวจเองคือสาร cordycepin
ค่ะ
ซึ่งเราก็รับรองไว้บนฉลากนะครับซึ่งอาอยู่ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ตรงนี้ให้เน้นนิดนึงเพราะว่าถั่งเช่าของคุณชาญของมอเกษตรเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวเหรอคะที่สามารถที่จะติดเรื่องของสาร
ครับ เราไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวที่จะติดได้แต่เราเป็นยี่ห้อเดียวที่เลือกที่จะติดดีกว่าเพราะว่าการเคลมบนฉลาก
Cordycepin ได้ ต้องมั่นใจ
ต้องมั่นใจแล้วก็ต้องมีจริง มันก็กึ่ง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 ยาแต่เรายังไม่ไปถึงยา
หมายความว่ามีสารสำคัญตัวนี้จริงๆ
ใช่ครับ เราไปทางทิศทางนั้นเพื่อจะให้ผู้บริโภคมั่นใจนะครับเพราะว่าการที่ทำเป็นอาหารเสริมออกมาแต่ไม่เคลมอะไรเลยบนฉลากก็ไม่มีความผิดกับผู้ผลิตใช่ไหมครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นถั่งเช่าที่ไม่มีสารออกฤทธิ์เลยเขาก็ไม่ผิดถ้าเขาไม่เคลม
ค่ะ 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 อืม ค่ะอ๋อ
ใช่ไหมครับ
แต่เรามั่นใจ
ครับ
เรากล้าที่จะเคลมตรงนี้แล้วอย.ก็ให้ผ่านตรงนี้ด้วย
ครับ ครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีสารตัวนี้มันก็ไม่ได้ประโยชน์ในการทานสักเท่าไหร่
คุณสมศักดิ์ทานไปก็คงจะไม่ได้ประโยชน์กับร่างกายด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ตรงนี้สำคัญไหมคะ เวลาที่เราเลือกซื้อดูฉลากศึกษาข้อมูล
สำคัญนะครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพบ้านเรามีตั้งหลายแบรนด์โอ้เป็นสิบสิบแบรนด์
ค่ะ
ผมก็อยากฝากไว้ว่าก่อนที่จะเลือกทานเลือกใช้เนี่ยไตร่ตรองดูก่อนไหมครับว่า
ค่ะ
มีที่มาที่ไปส่วนผสมมียาอะไรบ้างในนั้น
อืม
เพื่อสุขภาพของท่านเองนะครับ
ค่ะ ทุกวันนี้ เก้า ปีที่ทานเนี่ย ไปตรวจสุขภาพก็คือยังปกติดีอยู่ใช่ไหมคะ
ปกติทุกอย่างครับยกเว้นเบาหวาน
ค่ะ อ๋อ นะคะ อยากให้คุณสมศักดิ์ได้ฝากไปยังคุณผู้ชมทางบ้าน ซึ่งก็มีทั้งร่างกายที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไร หรือบางคนที่มีปัญหาสุขภาพคล้ายๆกัน แล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะเลือกซื้อสมุนไพรถั่งเช่าแบบไหนดี มีคำแนะนำหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้าง
คือก็ต้องทดลองทานดูนะครับว่าผลเป็นยังไงได้ประโยชน์อะไรบ้างจากผลิตภัณฑ์นั้นๆ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยทานมาผมรู้เลยว่าเก้าปีที่ทานมาเนี่ยร่างกายเปลี่ยนแปลงยังไงแข็งแรงขึ้นยังไง
อืม ค่ะ
ตับไตปกติความดันไม่มีครับคอเลสเตอรอลไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับอยากฝากไปถึงผู้บริโภคทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ เรื่องการเลือกซื้อสำคัญมาก ทุกวันนี้ก็ยังมีโทรศัพท์มาปรึกษาอยู่ใช่ไหมคะ คุณชาญและอาจารย์ที่บอกว่าทานบางยี่ห้อแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงแบบนั้นแบบนี้
ครับ
หรือไม่เห็นผล
ครับ ครับ
เราให้คำปรึกษาไปยังไงบ้างคะในกลุ่มคนกลุ่มนี้
คือในแง่ยี่ห้ออื่นต้องยอมรับว่ามีผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเยอะมากไม่ใช่แค่ถั่งเช่านะครับต้องยอมรับว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมันกว้างมาก
ค่ะ
แต่ผมจะแนะนำเสมอว่าตรวจสุขภาพ ทานไปตรวจไป เราจะรู้ดีที่สุด
ทานไปตรวจไป
อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์
นะครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์
แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าที่เราทานไปสมมุติถ้าค่าตับเราขึ้นอ่ะเราเอาแบรนด์นั้นส่งตรวจโลหะหนักก่อนเลย
อ๋อ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับตรวจครั้งหนึ่งโลหะหนักเนี่ยสี่ตัวก็ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
แปดพัน
ค่ะ
ก็แต่ว่าคุณภาพชีวิตเราเป็นราคาที่บางทีเราก็ต้องเลือกถ้าเราอยากจะทานยี่ห้อนั้นจริงๆ
ค่ะ
นะครับ
อย่าเลือกเพราะราคาที่ถูกอย่าเลือกเพราะว่าเขามีการโฆษณาอวดอ้างที่มันโดนใจ ต้องดูหลายๆอย่างด้วยอย่างคุณสมศักดิ์ดูดูอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะทาน
ก็ต้องศึกษาก่อนครับที่มาที่ไปใครผลิตใครเป็นคนวิจัยครับ
ค่ะ อืมใครผลิตใครเป็นคนวิจัย พอเห็นว่าเป็นถั่งเช่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรมนจันทร์แล้วอันนี้มีความมั่นใจระดับหนึ่งละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ความน่าเชื่อถือก็ก็เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ทีนี้เรื่องความปลอดภัยยืนยันอีกครั้งได้ไหมคะคุณชาญว่าทุกล็อตการผลิตเนี่ยเราตรวจสอบอะไรบ้างแล้วที่ยิ่งต้องส่งไปอเมริกาด้วยเนี่ยมันต้องเข้มงวดยังไงบ้าง
ครับ ครับการส่งไปอเมริกาเนี่ยแน่นอนความสะอาดในการผลิตก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องตรวจที่จุลินทรีย์ปนเปื้อนและโลหะหนักปนเปื้อนไม่ให้เกินค่ามาตรฐานนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในข่าวทุกวันนี้นะครับที่คนบอกทานถั่งเช่าแล้วตับพังหรือไตพังเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาจากตัวถั่งเช่าเองนะแต่มันส่วนมากแล้วเรียกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยมาจากสารปนเปื้อนอย่างอื่นนะครับโดยเฉพาะโลหะหนัก
อืม ค่ะ
ครับเพราะว่าแม้กระทั่งอันนี้จีนเองเขามีงานวิจัยออกมา สองถึงสาม article แล้วบอกว่าเขาเจอการปนเปื้อนถั่งเช่าทั้งในแหล่งธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
และบางทีก็ในอาหารเสริมฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ย ควรดูให้มั่นใจก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะ ปิดท้ายให้ดรชาญได้ย้ำโปรโมชั่นกับแฟนรายการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็โปรโมชั่นของเรานะครับวันนี้ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ในราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทสามารถคละสูตรชายหรือสูตรหญิงได้นะครับเลือกรับพิเศษเลยตัว Remem นะครับสูตรบำรุงสมองนะครับหรือสูตรบำรุงเส้นผมเนว่านะครับยังไงโทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือแอดไลน์ไปที่ แอท คอร์ดี้ไทย ครับ
ค่ะ ปิดท้ายที่ดรมนจันทร์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าถ้าเราจะเลือกถั่งเช่ามีหลากหลายเหลือเกินทำไมต้องตัดสินใจเลือกคอร์ดี้ไทยของมอเกษตร
เพราะว่าเราเป็นแบรนด์ที่เราเรียกว่าเราคำนึงถึงผู้บริโภคนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราทานเองทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจค่ะว่า เราทานสิ่งที่ปลอดภัย
ค่ะ
และไม่มีผลเสียต่อสุขภาพแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ครึ่งชั่วโมงเต็มๆเราก็ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่าแล้วการเลือกซื้อที่ถูกต้องคุณจะดูสังเกตอะไรบ้างรวมถึงมีผู้ใช้จริงที่มายืนยันด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านไปอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะกับ Hotline สายสุขภาพวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ